ฟังทางนี้แผน 5 ปีของ Sunflower ยืนแห่งอนาคตอินคนเราจะไปทั่วโลกปีที่หนึ่งขอรับรองคาร์บอนสนับสนุน DBS เราไม่หยุดนิ่ง สร้างแบรนด์ Sunflower ซันสตาร์ใช้ดังรักโลกไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นทุกวัน เออ มาร่วมเดินทางอนาคตสดใสนวัตกรรมเพื่อโลก เราจะก้าวไปติดตามความก้าวหน้า ดูเราเติบโต Sunflower คือชื่อที่คุณต้องรู้ เทฟเนปีที่ 2 ผลิตโพลิเมอร์ฟิลาเมนต์สายดีโรดโชว์หาทุน ขยายกำลังผลิตที่มีเพิ่มยอดขาย สร้างความยั่งยืนความสำเร็จโอ้ยไม่ไกลเราจะไปให้ถึง มาร่วมเดินทางอนาคตสดใสนวัตกรรมเพื่อโลก เราจะก้าวไปติดตามความก้าวหน้า ดูเราเติบโต Sunflower คือชื่อที่คุณต้องรู้ เคฟเนอร์ปีที่ 3 โรดโชว์แข่งขันทุน ระดมทุนสู่แพลตฟอร์มไลน์ก้าวกันไป ปีที่ 4 ผลิตส่งออกโพลิเมอร์เขียวใช้ในผลิตภัณฑ์ลงไปใช้ในผลิตภัณฑ์เปลี่ยนเชียวเอเชียยาร์เกตเดกันฟิล์มถุงสีทาบ้านใช้งานหลากหลายนวัตกรรม Sunflower เราภูมิใจไม่ขาย ปีที่ 5 เราคือผู้นำโพลิเมอร์ธรรมชาติ ระดมทุนเข้าสู่นวัตกรรมที่ฉลาด สูตรใหม่ ท้าทายก้าวข้ามขีดจำกัดเพื่อโลกของเรา เราจะไม่หยุดพักอีกคนได้ระวงเน็ตอุมาชเฟพัก หากสนใจลงชื่อหรือติดตามข่าวสาร เราจะแจ้งความคืบหน้าทุกช่วงเวลาผ่าน มาร่วมเดินทางให้โอกาสโลกอยู่กับเรา ตลอดไปหมดไป ไม่มีสิ้นสุดเราจะก้าวไปด้วยกัน